สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Willy Winny นะคะ วันนี้เรามีนัดกับผู้ชายค่ะ ใครอะ ไม่ใช่แฟนเรานะคะ คืออายุเนี่ยเป็นลูกเราได้แหละ แต่ว่าสาวๆเห็นแล้วจะต้องกรี๊ดแน่นอน แล้วโรงหนังที่เราจะไปดูวันนี้ก็ไม่ธรรมดานะคะ เพราะเราจะไปดูแบบ first class ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลย วันนี้เรามาดูหนังที่ Central World นะคะ โรงที่เราจะดูวันนี้มีชื่อว่า nt First Class อยู่ที่ชั้น แปด ค่ะ โรงนี้จะอยู่แยกจากโรงอื่นๆนะคะ เข้าไปข้างในกันเลย นี่เป็นทางเดินเข้าไปข้างในนะคะ พอเดินเข้าไปเกือบสุดทางด้านขวามือเนี่ยจะเป็นโรงหนัง มีสองโรงค่ะ แล้วตรงไปจะเป็นเลาส์ เราไปสำรวจเลาส์กันก่อนนะคะ ภายในเลาส์ก็จะมีบริการอาหารแล้วก็เครื่องดื่มเหมือนกับเลาส์ทั่วไป เรามาดูอาหารกันค่ะ อาหารก็รสชาติอ่อนๆนะคะ เราคิดว่าตามสถานที่แบบเนี้ยเขาจะทำอาหารรสชาติไม่จัดเพื่อที่จะได้ทานได้ทุกคน การตกแต่งก็สะอาดสวยงามค่ะ นี่เราไม่กินข้าวกลางวันมาเลยนะ ตั้งใจมากินอาหารในเลาส์เป็นอาหารกลางวันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับเพื่อนเราแล้วนะคะ ทำความรู้จักกับเพื่อนเรากันหน่อยนะคะ เป็นแบบว่าชายหนุ่มนะคะ สาวๆต้องแบบกรี๊ดแน่ๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
เอ่อสวัสดีครับผมชื่อเอ่อผมชื่อจุนครับฝรั่งเรียกผมว่าจอห์นครับสวัสดีครับ
บอกอีกแล้ว
<laughs> เมาอีกแล้วเหรอครับสวัสดีครับ
ตกลงชื่อจุนหรือจอนค่ะ
ไงก็ได้ครับผมไม่ว่า
<laughs>
ถ้าคนไทยพูดจอห์นนี่มันแปลกกว่า
อ๋อ โอเค แล้วก็ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้ว่างงาน <laughs> ก็คือเออก่อนหน้านี้ผมทำงานให้ ยู เอ็น ครับทำงานให้ เอฟ เอ โอ ผมช่วยทำ Media Consultant ตอนนี้คือผมมีสัมภาษณ์รอสัมภาษณ์งาน ยู เอ็น วาย พี พี นะคือเป็น professional สำหรับเอ่อสำหรับระบบ ยู เอ็น ก็คือถ้าผมได้ก็คือ happy เลยครับ
โอเค วันนี้เรามาดูหนังนะคะที่ Central World เป็นแบบโรง First Class เคยมาดู First Class หรือยังคะ
ถ้าที่นี่ไม่เคย
เราก็ไม่เคยเหมือนกันเป็นครั้งแรกนะคะ ก็ลองใช้แบบโปรโมชั่นลดราคาลดไปครึ่งหนึ่ง ราคาเต็มเนี่ยสองพันสองร้อยบาท แล้วก็ใช้ใช้ใช้แต้มบัตรเครดิตลดไปเหลือพันหนึ่งก็ตกคนละห้าร้อยห้าสิบ ก็จะเหมือนเป็นเออเขาจะมีเล้าให้เรา อืม ก่อนก่อนเข้าโรงก่อนหนังฉายหนึ่งชั่วโมง เราก็ใช้เล้าได้ แล้วก็ในโรงเนี่ยก็จะเป็นแบบโซฟา
อืม
เป็นโซฟาทั้งโรงเลย โรงที่เราดูอ่ะชื่อว่า
ใช่
เอ็น ที
อืมเอ็นที
อืมอืม
หมายความว่าไง
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
<laughs> ว่า N
เป็น First Class Cinema เอ็น
First class
ที อย่างนี้ อาหารในเล้าการบริการในเล้าอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าเป็นไงบ้าง
ก็ตอนที่เราไปก็คนน้อยมากเพราะว่าเรามาตอนเช้า
เออเรามาคือเราดูรอบเที่ยงวันธรรมดาก็คือมาถึงก็คือสิบเอ็ดโมงคือไม่มีคน
<laughs> มีแค่เราคนเดียวแล้วก็มีอาจมีอีกสองคนที่มา
ใช่
ก็คือก็อาหารก็เป็นจะเป็นแบบอาหาร
อืม
dish เล็กๆไม่ได้เขาก็เป็นบุฟเฟ่ต์แต่ไม่ได้บุฟเฟ่ต์แบบตักกินเองก็คืออาจจะมีอาหารเล็กน้อยมีสลัดมีแบบมี
อืม
chicken masala อะไรประมาณนี้มีของหวานด้วยมีกาแฟมีชาอะไรพวกนี้บางครั้งถ้ามีตังก็มีโซดามีไวน์มีเบียร์ ขายด้วยก็คือถ้าอยากกินกลางวันก็แล้วแต่คนนั่นแหละ
ก็คือไม่ถึงขนาดแบบเป็นบุฟเฟ่อาหาร แบบอิ่มๆไปเลยแต่ว่าเราแบบทานแบบรองท้องอะไรอย่างเงี้ยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเออทานเล่นๆนั่งเล่นๆเนาะ
ใช่ ใช่
อืม
มันก็โอเคก็กินได้ก็คือมันไม่ได้
แล้วโรงหนังเป็นยังไงบ้าง first class
บอกก็สบายดีก็คือก็ได้นอนถ้าอยากนอนก็นอนไปเลย
อืมอืม
นะฮะมาไม่
แล้วแบบรวมๆแล้วแบบ เป็นยังไงบ้างแบบชอบไหมประทับใจไหมหรือว่าแบบดีไม่ดียังไงอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเรื่องบรรยากาศก็โอเคนะก็คือก็คือก็เขาจะมีของมาให้บางครั้งก็เอาเอาป๊อปคอร์นหรือน้ำมาให้ก็คือ
เออเออเขาก็ดูแลดีเขาจะถามก่อนว่าเราจะเอาป๊อปคอร์นรสอะไรเอาน้ำอะไรแล้วเขาเอาแล้วเขาก็จะเอามาให้ตอนก่อนหนังฉายนิดนึง
ได้ของที่อยากได้ไหม
ไม่ได้ <laughs> สั่งสั่งรสคาราเมลกับชีสไปแต่ว่าได้แต่คาราเมล
<laughs> ของเราได้คาราเมลชีสเราสบายคนเดียว
ก็คือเอาของเราไปกินใช่ไหม
เขาให้เราไหม
<laughs> สรุปแล้วแบบรวมๆแล้วแบบเป็นไงโอเคไหม
มันก็โอเค
รู้สึกรู้สึกว่ายังไง
มันก็มันก็สบายถึงมันก็มีให้เอนหลังเอนขาด้วยก็คือก็
ก็คือถ้าถ้าเหมือนได้ได้ลดราคาเนาะ ก็ถือว่าคุ้มนะโอเคแต่ถ้าแบบถ้าจ่ายราคาเต็มอะอาจจะรู้สึกว่ามันก็แพงมันก็
เคยเมื่อก่อนก็คือผมเคยไปดูหนังที่ เอ็ม พี วี มันก็ไม่ใช่บรรยากาศแบบ First Class อย่างนี้ประมาณ
อืม
ประมาณเกือบห้าร้อยเหมือนกันนะเราไปดูดูมตอนนั้น
เมื่อก่อนคือกี่ปีแล้ว
คืออาจจะปีที่แล้วอะก็คือไม่ไม่เกินปีหนึ่งก็ที่แล้วก็คือเราไปดู Emporium เอ็ม
อ๋อ อืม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 
พี วี มันก็ไม่ใช่บรรยากาศ
อ่า
First Class มันจะอาจจะมีแล้วนิดนึง
แล้วเบาะที่นี่แบบสบายกว่าไหมเบาะ
ก็สบายดี
เราอะไรแบบ
สบายมากก็คือมันก็มีให้เอนมีให้มันดูมี service ด้วยประมาณ
คือแบบถ้าแบบครั้งหนึ่งลองสักครั้ง เนาะสักครั้งในชีวิตหรือว่าแบบนานๆมาทีอะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยก็โอเค
ครั้งหนึ่ง โดยเฉพาะถ้ามีโปร
เออ <laughs> ใช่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  โอเคมีอะไรแบบ อยากจะฝากหรือว่าอยากจะแบบ
อ๋อ
บอกหรือแนะนำหรืออะไรไหม
ครับผมมี ไอ จี แมวแมวแมวเป็นตัว Scottish Fold ประมาณห้าขวบเป็นผู้ชาย เขาก็อ้วนๆตุ้ยตุ้ยหนุ่ยนิดนึง <laughs> เขาก็ชื่อธรรมะเป็นชื่อญี่ปุ่นแล้วก็คือ ไอ จี เขาชื่อธรรมะ is fat fat นี่คือมีแต่รูปแมวก็คือผมผมก็ เขียนแคปชั่นให้มันบ้าๆบอๆนิดนึง
ก็คือเป็นทาสแมว
ใช่ที่บ้านทานแมวมีแมวสองตัวอีกตัวหนึ่งมันแต่มันไม่ถูกกัน
ที่บ้านทำร้านอาหาร
เออ ที่บ้านทำร้านอาหารครับชื่อจุฑารสนะครับอยู่แถวอโศกก็คืออยู่แถวยังเพลสมันสุขุมยี่สิบสามแต่ประสวนประสานมิตรก็คือ ก็คือมาง่ายมากก็คือถ้าอยากอุดหนุนก็คือมาเลยปกติเรามี Delivery ด้วยไลน์สั่ง ไลน์ แมน หรือไม่ก็ ก็มี ไลน์ แมน มีโรบินฮูดอะไรประมาณนี้ก็คือมาสั่งได้เลยหรือมาที่ร้านก็ได้ครับ
ถ้าไปแล้วจะแบบเจอจุ้นไหม
ก็ <laughs> โทรหาผมมาผมอาจจะอยู่ผมอาจจะอยู่ที่นั่นที่ผมผมก็ผมก็อยู่แถวนั้นนั่นแหละ
<laughs> อ๋อ
ถ้าโชคดีได้เจอแมวด้วย
และนี่ก็คือสุภาพบุรุษจุฑารสนะคะเกิดใครอยากให้แบบอยากให้เชิญจุนมาออกอีกนะคะก็กดไลค์ไว้หรือคอมเมนต์ไว้ก็ได้นะจะได้รู้ว่าแบบเอออยากให้มาอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออวันนี้แบบขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีครับ